ครับ สวัสดีครับเนาะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องไก่ชนนิดนึงนะครับ ซุ้มตอง 99 <coughs> บ่าวกัญวชิรวิทย์นะครับ วันนี้ไก่ภูธรได้เดินทางเข้าซุ้มใหญ่ๆ ก็หลายตัวเนาะ ไก่ภูธรที่เพาะกันมาแบบบ้านๆ นะครับ อย่างเจ้าสายลมน้อย ไก่ตัวนี้ก็ท่าน สส นะครับ ท่าน สส โกเซมนะครับ บิ๊กบอสโกเซ้มฟาร์ม ก็จะนำเข้ามาประจำที่ค่ายนะครับ ที่ซุ้มนะครับ ที่ฟาร์มนะครับ ก็ดีใจกับผู้เพาะเลี้ยงนะครับ ดีใจกับผู้เพาะเลี้ยงด้วย สถิติไม่ใช่ธรรมดาครับ เจ้าสายลมน้อยนะครับ เจ้าสายลมน้อยเนาะ สถิติ ไก่คือพื้นเพจริงคือเป็นไก่สายเหนือนะครับ เป็นไก่สายเหนือเนาะ พ่อแม่เป็นไก่บ้านๆ เลยนะครับเนาะ นำเข้ามาสถิติไม่ใช่ธรรมดา ประมาณหกไฟต์นะ ชนล้านไฟต์หนึ่งมั้งเนาะ สถิติชนบ่อนป่าประมาณห้าไฟต์นะครับ ห้าไฟต์ อันกันหน่อย อันกันหน่อยนะครับ เตะนานที่สุดห้าไฟต์นี่คืออันกับ 11 นาที อันกับ 11 นาทีนะครับเนาะ มีไฟต์ล่าสุดที่ชนหลักแสน หลักแสนนะ ที่ยก 3 ชนะอัน 3 นะครับเนาะ ไก่ตัวนี้สถิติดีมากนะครับ ท่าน สส นำเข้ามาประจำที่ฟาร์ม ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาครับ ไก่ตัวนี้สถิติสวยหรูมากนะครับ เป็นไก่บ้านๆ แต่ค่าตัวก็ถือว่าหนักอยู่ หนักอยู่นะครับ ท่าน สส นำเข้ามา เป็นไก่แข้งหน้า ตีคมตีแม่นนะครับ สุดยอดครับ นี้ผมก็ไปฟังประวัติมานิดนึงนะครับ ก็นำมารายงานต่อซุ้มไก่แฟนไก่ชนทุกท่านนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ